ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดียร์นะครับ วันนี้ก็ได้รับพัสดุนะครับ น่าจะเป็น สิ่งที่ตัวผมเองก็รอคอยมาอย่างใจจดใจจ่อที่จริงพัสดุมาถึงสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ เพิ่งได้มีเวลามาถ่ายคลิปลงนะครับ ก็ถือว่าถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้ มีปืนกระบอกที่สามแล้วนะครับ น่าจะเป็นลูกซองนะครับที่ผมได้ลงโพสต์ไว้เมื่อหลายวันก่อนครับ อันนี้ก็เพิ่งได้รับพัสดุมาแล้วก็จะมาแกะให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับ เป็นรีวิวแกะกล่อง นะครับ เราแกะกันเลยนะครับ เป็นการรอคอยที่ยาวนานนะครับ ตั้งแต่รอใบ อนุญาตจนกระทั่งถึงรอ ให้ตัวปืนนั้นมาถึงมือนะครับ ใช้เวลาร่วมหลายเดือน นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้รับรับชมนะครับ แกะเลยนะครับ ทางร้านก็บุมาให้อย่างดีนะครับ ภายในมีกันกระแทก เริ่มเห็นแวบๆแล้วครับ ฉีกไปเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ได้มาจาก ได้มาจากร้านปืนดิสทัศนะครับ ร้านปืนดิสทัศ ที่วังชัยยากรุงเทพมหานครนะครับผม มี นี้ก็จะเป็นกระสุนนะครับ กระสุนยี่ห้อ Winchester Active Duty นะครับ เป็นลูกเก้านะครับ ขนาด สิบสอง เกจ นี่นะครับ นี้ผมเอามาสองกล่องนะครับ แล้วก็จะมี เอ็น อาร์ ซี รูปไทยเรานะครับ ซึ่ง หลายคนมองว่ามันเป็นลูกที่ ยิงแล้วติดนะครับ กับกับตัว Derya MK12 เดี๋ยวก็มาลองยิงพิสูจน์กันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มีกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาเลย ผมชอบลูกซองเดอย่านะครับ ตรงที่เขาให้กระเป๋ามา ซึ่งเป็นกระเป๋าที่สีผมเป็นสีที่ผมชอบมากนะ คือสีน้ำตาลนะครับ เป็น เป็น กระเป๋าแบบกำมะหยี่นะครับ คือเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวกระเป๋ากระเป๋าเก็บ นี่นะ ครับ น่าจะหมดละ โอเคครับมันก็เป็นข้างในก็เป็นที่การกระแทกธรรมดานะครับทางร้านใส่มาให้อย่างดี ร้านปืนดิดทัศน์เนี่ยผมเล็งไว้นานแล้วนะครับสำหรับ เป็นร้านปืนที่ตอบลูกค้าได้เร็วมากนะครับสำหรับคนที่ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักไปถามหลายรุ่นหลายยี่ห้อแต่ก็เพิ่งได้อุดหนุนกันนะครับอ่ะ โอเคนะครับอันนี้เป็นลูกลูกเก้านะครับสิบสองเกจเป็นลูกนอกฮะ ทางร้านบอกว่ากล่องแรกๆห้าสิบนัดแรกเนี่ย นะครับมันกล่องละยี่สิบห้านัดเนาะ ห้าสิบนัดแรกเนี่ยขอเป็นลูกวินเชสเตอร์นะครับยิงเพื่อทำการ run-in ตัวปืนนะครับหลังจากนั้นก็เอาลูกอะไรมายิงเดี๋ยวต้องพิสูจน์ว่ายิงได้อย่างที่เขาว่าไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเอากระสุนลงก่อนเปิดเลยนะครับ เป็นซิปอย่างดีนะครับดูกระเป๋าก่อนนะครับกระเป๋ามีสายสะพายด้วยนะครับ มี ที่ให้จับเมื่อเราไปสนามยิงปืนนะครับ กระเป๋า บุกำมะหยี่อย่างดีนะครับ ภายนอกเรียบเนียนนะครับอันนี้อีกด้านหนึ่ง เดอย่าครับ ก็ตรงซิปนะครับก็จะมีโลโก้เดอย่าครับเดี๋ยวเปิดกันเลย ขออภัยนะครับเสียงซิป อ่า ภายในนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายมุม top view ให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็มาดูตัวพระเอกของเรากันเลยนะครับตัวปืนลูกซอง Derya MK สิบสอง ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ น้ำหนักเบากว่าที่คิดนะครับตอนไปจับตอนนั้นผมจับตัวรุ่น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัว สิบเจ็ด นิ้วหรือ ยี่สิบ นิ้วก็ได้ปรึกษาพี่ๆหลายท่านนะครับที่เขามีลูกซองเดอย่า MK สิบสอง เขาก็แนะนำว่า ถ้าเราซื้อมาแล้วเราแบบ ราคามันยังดีอยู่นะครับราคามันยังดีอยู่ตลอดก็คือตัว สิบสี่ นิ้วนะครับถ้าตกก็ตกไม่เยอะว่างั้นนะครับ ดูรอบๆตัวปืนนะครับก็ไม่มีอะไร ที่ต้องน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในร้านอยู่แล้วนะครับ ตรวจเช็คสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของริ้วรอยตัวปืนไม่มีนะก็จะมีเคลือบน้ำมันมานิดหน่อยนะครับ มี ตัวปุ่มปลด safe นะครับระบบ safe ก็จะมีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือโหมด โหมดยิงหรือว่า Fire เนี่ยก็จะยิงเป็น Semi Auto นะครับ ยิงกึ่งอัตโนมัตินะครับเราสามารถบริหารกลไกยิง ต่อเนื่องได้ว่างั้นเถอะนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาดึงคันลังใหม่ทุกครั้ง นะครับแต่ก็มาลุ้นกันว่า มันจะติดไหมนะครับ ถ้าติดก็คงต้องได้ดึงกันอยู่ตลอดนั่นแหละครับ ก็มีเศษพลาสติกนิดหน่อยนะครับ ศูนย์หน้า ศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็เป็นศูนย์ แบบ พลาสติกนะครับ เห็นมองเห็นชัดเจนสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ แต่ว่าในอนาคตผมน่าจะต้องเอา red dot มาติดนะครับ เป็นคนที่ชอบ red dot นะครับ ถ้าเป็นปืนลูกซองหรือว่าปืนทรง เอ อาร์ แบบนี้นะครับ ติด red dot จะดีกว่านะครับ พานท้ายยืดหดได้นะครับ แล้วก็มีตัว รองแก้มนะครับ ถ้าเราอยากจะ ยกขึ้นนะครับ ยกรองแก้มขึ้น แล้วก็ดันขึ้นมา ครับ เอาให้เหมาะกับ สรีระของเรานะครับ ก็มีหูกวินนะครับ มีหูกวิน ครับบนล่างเอาไว้ใส่สายคล้องนะครับ เอาไว้ใส่สายคล้อง ด้ามจับถือว่าโอเคนะครับ เป็น ไซส์ตัวปืนทรง เอ อาร์ ที่ เหมาะสมนะครับ สิบสี่ นิ้วเนี่ย ถือว่าไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป ตอนแรกนะผม บอกว่าตัว เก้าจุดห้า นะครับ ตัวสั้นๆนะครับ มันจะคล่องตัว แต่ตัวนี้ก็พอมาจับแล้วน้ำหนักมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับพวกปืน ที่เป็นปืนยาว แบบด้ามไม้ด้ามอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นตัวปืนที่เขาทำมาแบบน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเบียนปืนนะครับ ขึ้นต้นด้วยกทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองใส่แมกกาซีนผมเนี่ยชอบแม็กยาวๆนะครับ เนี่ย ทรง เอ อาร์ ก็จริงนะครับ แต่ใส่แมกกาซีนเนี่ย เข้าไปเนี่ยเหมือน เหมือน แม็ก เอ เค เลยนะครับ อ่าเหมือนแม็ก เอ เค สี่เจ็ด เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ ลองบริหารกลไกตัวปืนดูสักนิดนึงนะครับ เอา Safety Flag หรือว่าตัวเซฟตัวปืนออกก่อนนะครับ ลองดึงดูนะครับ อ่า มัน คือเราอันนี้ไว้เนาะ เราใส่แมกกาซีนไว้นะครับ เมื่อปลดนะครับ เดี๋ยวปลดแมกกาซีนก่อน ครับ ลองเหนี่ยวไกดูนะครับว่า น้ำหนักไกเป็นยังไง ปลด safe น้ำหนักไกก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ถือว่า อันนี้เกินไปนะครับ ผมใช้ปืนไว้ป้องกันตัวนะครับ ไม่ได้ซื้อมาเพื่อ การกีฬานะครับ แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่ครับ อนาคตก็ไม่แน่ครับ แต่ว่าก็ยังจะไม่แต่งไกนะครับ เพราะว่าไกตัวปืนน่ะ ถ้าเป็นปืนป้องกันตัว แนะนำว่าให้เป็นปืนที่ไกหนักๆไว้ดีแล้วนะครับ ไกหนักๆไว้ดีแล้ว เดี๋ยวขออีกสักครั้งนะครับ โอเคนะครับ อ่ะโอเคเลยนะครับ น้ำหนักไกโอเคเลย ครับไม่ถือว่าหนักจนเกินไปหรือว่าเบาจนเกินไปนะครับปืนป้องกันตัวนะครับ ขึ้น safe ไว้นะครับ คันปลดโบ๊ะฝั่งนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า อนาคตผมอาจจะ อาจจะสลับข้างนะครับสลับข้างเอาตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นลำ มือมือที่จับกริปตัวตัวปืนเนี่ยไม่อยากที่จะปล่อยออกมาแล้วก็มาดึงนะครับมันเสียเวลา ครับถ้าเราใช้มือซ้ายช่วยครับ ใช้มือซ้ายช่วย ใช้มือซ้ายช่วยนะครับ มันก็จะยิงนัดต่อไปได้เลย แบบนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะมีตัวลำกล้องนะครับ เอาไว้ต่อต่อเพิ่มความยาวนะครับ ต่อเพิ่มความยาว แล้วก็เป็นสายสะพายนะครับ มีไขควงนะครับเอาไว้ กลับนู่นนี่นั่นนะครับ มีกริป นะครับมีกริปแบบเอียงนะครับเวลาเราจับ มันจะพอดีมือนะครับมันจะพอดีมือ ก็มีแมกกาซีนแบบสิบนัดนะครับ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดู ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับแมกกาซีนแมกกาซีนสิบนัด ของเดอย่าเลยนะครับ แล้วก็แมกกาซีนห้านัด นะครับแกะยากนิดนึงนะครับของใหม่ นะเดี๋ยวแกะตรงนี้ แมกกาซีนแค่สองแม็กนี้ก็น่าจะพอนะครับสำหรับปืนป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไม่มีการยิงโชว์นะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาไป <laughs> สนามยิงปืนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อีเวนต์เยอะนะครับ อีเวนต์เยอะอ่ะได้มาแล้วนะครับนี่แมกกาซีน นะครับ แมกกาซีนห้านัดนะครับปืนลูกซองเนี่ยแมกกาซีนใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าบรรจุได้จำนวนลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ด้ามจับนะครับ ก็เป็น วัสดุพลาสติกนะครับพลาสติก ไม่แน่ใจว่าเป็นโพลิเมอร์หรือเปล่านะครับ สามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับมีศูนย์เล็ง ศูนย์หลังมาให้นะครับเวลาเราอยากจะติดกับตัวปืนแล้วเดินไปที่สนามนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผม ผมคงจะไม่ติดอันนี้นะครับน่าจะติดเป็นตัว red dot มากกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ไปสนามเพราะว่ารอ red dot อยู่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีมือสองหรือว่ามีมือหนึ่งอยากจะแนะนำ นะครับราคาไม่ไม่แรงมากก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับก็มีตัวป้องกันหูเราเวลาเรายิงลูกซองมันเสียงดังมากนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแต่ว่าไม่ใช้ก็ได้ครับเป็นยี่ห้อของเดอย่าแถมมาให้นะครับเก็บไว้ในกล่อง ก็จะมีโช้คนะครับ ของเดอย่าเลยนะครับ จะเห็นว่าตัว full choke เนี่ยมันก็จะช่วยคุมกลุ่มกระสุนนะครับลำกล้องมันจะหนากว่า แต่ ถ้าเรายิงระยะไม่เกิน ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยเราใส่โช้คขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ถึงขั้น full choke ก็ได้นะเพราะว่ากลุ่มมันก็น่าจะไม่แตกต่างกันนะครับ ในระยะไม่เกิน ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็ไขควงเอาไว้ถอดตัวปืนนะครับ ไว้ถอดประกอบ แล้วก็เป็น นี่ก็จะเป็นตัวคันล้างนะครับ สามารถสลับข้างได้ โอเคนะครับ ถือว่าประทับใจนะครับกับทางร้านปืนดิสทัสนะครับ ที่ผมเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนาน นะครับ ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์การซื้อปืนที่ดีนะครับ เพราะว่าทางร้านก็ พูดคุยดีแล้วก็ส่งสินค้ามาให้ อย่างรวดเร็วนะครับ ใช้เวลา หนึ่งถึงสองวันนะครับ ที่จริงสินค้ามาถึงได้วันสองวันแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งได้เอามา ถ่ายรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับผม เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องนะครับ ตัว Derya MK12 อนาคตก็อาจจะมีของแต่งมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ของแต่งที่ผมจะใส่ก็คือพวก ball mag red dot นะครับ red dot แล้วก็ตัว comp นะครับ ตัว comp ลดแรงดัน ของตัวปืนนะครับ ก็ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับที่ผมจะ นำมาตกแต่งตัวปืนให้ดูสวยงามนะครับ จะแต่งสวยงามแล้วก็ใช้งานหลักๆนะครับ ใช้งานหลักๆ เอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เพราะว่าเราขอมาแบบ แบบ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อ่าแล้วก็มาดูส่วนของเอกสารนะครับ อันนี้สำคัญอย่าลืมเลยนะครับว่า มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ทางร้านให้มา ส่วนเอกสารคู่มือของตัวปืนก็อยู่ในซองสีดำอย่างดี มีผ้า เช็ดยี่ห้อ Derya MK12 ยี่ห้อเดอย่าเฉยๆนะครับ ผ้ากำมะหยี่อย่างดีเอาไว้เช็ด น้ำมันตัวปืนนะครับ ความสุขของคนมีปืนคือการได้ได้เช็ดได้ทำความสะอาดตัวปืนนี่แหละครับ ข้างในก็จะเป็นแมนนวลหรือคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษ ครับ ซึ่งเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ อ่านเข้าใจได้ไม่ยาก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอกสารเอกสารในซองขาวๆนี่สำคัญเลยนะครับ ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ มันเป็นใบคุมปืนนะครับ ใบคุมปืนนะครับ ติดตามสอบ เอาไว้ติดตามเกี่ยวกับเอกสารตัดโอนอาวุธปืนว่ามาถึงที่ว่าการอำเภอแล้วหรือยังนะครับ เป็นใบคุมปืน ก็เป็นใบปสามเรานั่นแหละครับ ทางร้านก็ คัดสำเนามาให้นะครับ ลงวันที่ซื้อนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะสลักมีการขูดเลขนะครับ ยี่ห้อตัวปืนแล้วก็ serial number แล้วก็ตัวทะเบียนตัวเลขทะเบียนตัวปืนนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไว้กับตัวปืนเลยนะครับเผื่อเราแบบนำไปสนามไปเลยถ้ายังไม่ได้ทำใบป สี่ แล้วก็เอาใบตัวนี้ไปด้วย นะครับก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรีวิวอีกอีกช่วงหนึ่งนะครับ ได้ตัวปืนมาแรกๆเนี่ยผมก็คงยังยังไม่เอาไปยิงนะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลา ไปยิงนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่แล้วก็ภารกิจอื่นๆนะครับวันนี้ก็มารีวิวแกะกล่องให้ทุกท่านได้ดูได้ชม ถือว่าเป็นการ บันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับว่าครั้งหนึ่งผมก็ได้ครอบครองตัวปืน ลูกซองเดอย่านะครับ ก็อนาคตก็จะมีปืนตัวอื่นๆที่นำมาครอบครองแล้วก็อาจจะยืมมารีวิวบ้างนะครับ โอเคนะครับ กระสุน นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียร์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ